สวัสดีค่ะ มื้อนี้ก็อยู่กับพรนภาเนาะค่ะ พรนภาสิพาพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกคน ไปตามเลขของอาจารย์คนไม่ออกนาม โค้งสุดท้าย ในคลิปนี้ก็จะมีเป็นรัฐบาลไทยกับลาวเนาะค่ะ เลขสิเป็นตัวใดก็เข้าไปรับชมรับฟังนำกันเลยเด้อค่ะ
ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ
อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์โทรมาหลายๆ สายนี่มีแนวทางรัฐบาลไทยหรือลาวค่ะ
ก็ว่าสิให้โค้งสุดท้าย รัฐบาลไทย แต่ว่าลาวก็มื้อนั้นผมโทรที่อันนนทยาบ่รับแล้ว ว่าสิให้ 56 แล้วมันเข้า 56 เนาะ ที่ว่ามันออก 94 กับ 56 วันจันทร์ที่ผ่านมานี่
มันหลายไหมคะอาจารย์ เป็น 10 อาจารย์ จักสิลงของผู้ใดแน่ มันก็มีช่องเดียว ของผู้นี้ก็คืออัดคลิปต่อต่อต่อกันไว้ คือปอมเตรียมท่าสิเอาลง คันรับมาอีกก็จักสิลงผู้ใดแน่ เพราะว่าเฮาก็ลงมื้อหนึ่งบ่เกินห้าคลิป ก็เลยทั้งไทยทั้งลาว
อันนี้มันนี่แม่นอยู่
เดี๋ยวมื้อนี้สิเอารวมคลิปอาจารย์คลิปเดียวกันจักสามอาจารย์ใส่กันเลยนั่นนะ มันบ่ไหว มันระบายบ่ทัน เอามื้อนี้สิให้ทั้งไทยทั้งลาวแม่นบ่ฮะ
ก็สิเอาทั้งลาวทั้งไทยหรือจังได หรือว่าสิเอาก่อน หรือว่าไทยสิเอา
เอาทั้งไทยทั้งลาวเลยค่ะ อาจารย์ในคลิปเดียวกันเลย เพราะว่ามันเวลาอาจารย์โทรมานนทิยาไปถ่ายคลิปตลอดเลย เวลาสิสวนทางกัน บางครั้งโทรมากลางคืนกับแบตก็เบิดจังซี้ก็เลยบ่ได้ถ่าย ยามเช้าก็ไปถ่ายคลิปภูขาว ทั้งตัดคลิปอยู่นู่นนี่นั่นหลายๆ อย่าง เวลาสวนกัน เวลาโทรติดต่อกันได้ก็ฟาดทั้งไทยทั้งลาวในคลิปเดียวกันเลยค่ะอาจารย์ แม่นค่ะ ฝนตกเพิ่งหยุดค่ะ แม่น
แม่น
เพราะว่าเฮาก็ถ่ายหลายอาจารย์หลายคลิป จะเอาแต่อาจารย์เดียวเป็นไปบ่ได้ค่ะ มัน
ใช้แล้วมือใหม่เนี่ย คือบ่มานำมือใหม่
นั่งอยู่นำกันนี่แหละค่ะอาจารย์
อ๋อ
เอาพร้อมแล้วค่ะ รัฐบาลไทยก่อนค่ะ
เอาไทยก่อนเนาะ ไทย ไทยนี่วิ่งไปที่ 5 กับ 6 เด้อ
วิ่ง 5 กับ 6
อันนี้คือโค้งสุดท้ายนะ โค้งสุดท้ายนะ 5 กับ 6 เด่น 5 รอง 6
วิ่งนี่วิ่งบนหรือล่างค่ะอาจารย์
ทั้งสองนั่นล่ะ ทั้งบนทั้งล่างนั่นล่ะ วิ่ง 5 กับ 6 อันนี้คือว่ามันแยก ผมแยกให้ แยกมาให้คือว่าล่างเป็นล่าง บนเป็นบน ก็คือว่าเอาจั่งซี้ดีกว่าเนาะ ครับ แต่ว่าผมแยกมาแล้ว แต่นี่มันแล้วแต่เอฟซีเพิ่นสิไปเอาล่างเอาบนนำก็แล้วแต่เพิ่น แต่ว่าผมก็คัดมาก็คือล่าง ล่างอย่างเดียวนะ บ่เกี่ยวกับบน ถ้ามันออกบนปั๊บนี่ มื้อแลง โอ้ ไหนมื้ออื่นนี่ ถ้ามันออกบนปั๊บ มันอาจจะบ่เข้าเลยนะ เลขที่ผมจับมานี่ พร้อมแล้วไป
พร้อมแต่ที่แรกแล้วค่ะอาจารย์ ตั้งกล้องแต่ที่แรกเลย อย่าเว้าพื้นผู้ใดเด้อค่ะ
ครับ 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 เอา พร้อมแล้วก็วิอาจับคู่
จับคู่
52
52
56
56
57
57
สามคู่ แล้วก็ 62
62
56 57 62 แล้วก็ 67
67
68
68
นี่แหละคือโค้งสุดท้ายนะ 2 6 7 6 8 5 2 5 7 5 2 5 6 5 7 มันจะมีแถวหนึ่งสามคู่ แถวหนึ่งอาจจะมี 62 6 แม่น แม่น แม่นอยู่ดอก 67 68 โอเค สามคู่ แถวละสามคู่ ก็จะเป็นหกชุดเนาะ แม่นบ่
แม่นค่ะ แม่น
แล้วก็อันที่เน้น เน้น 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 เน้นคือ เน้นนี่ เน้นหลักห้าเด้อ มันจะมี 52 57 56 เน้นทั้งสามหางนี่ล่ะ 52 57 56 ตัว 62 67 68 นี่ตัวกัน
มีเลขสามตัวบ่คะอาจารย์
เลขสามตัวนี่ผมจับให้ไปแล้วนะ เพราะว่าเรา อันตัวที่ผมจับให้ไป
บ่เป็นหยังค่ะ บ่เป็นหยังค่ะ
แม่นๆ
จับแล้วก็แล้วไป
เพราะว่ามัน
รัฐบาลไทยมีส่ำนี้แม่นบ่คะ มี 52
แม่นๆเพราะว่ามัน
56
คือว่าบ่อยากจับให้อีก พอละ เอาส่ำนี้ละสามตัว
52
เพราะว่ามันจะได้ ครับ บัดนี้ลาวเนาะ รัฐบาลลาวของเฮาเนาะลาวมื้ออื่น
นู่น นู่นโซ่ตัวเลขไทยแล้วนี่ ไทย รัฐบาลไทย โค้งสุดท้ายอาจารย์ไม่ออกนาม งวดวันที่ 16 ตุลาคม 2568 วิ่ง 5 กับ 6 สามารถวิ่งได้บนล่าง เน้นที่เลข 5 จับคู่ 52 56 57 เป็นตัวเน้น ตัวรองลงมาก็จะมี 62 67 68 เป็นตัวกัน ทั้งหมดทั้งมวลรัฐบาลไทย เลขไทย ต่อไปนี้เป็นเลขลาววันที่ 15
5 วันนี้แหละ วันที่ 15 วันนี้
ตำลาววันที่ 15 ตุลาคม 2568 อ้าว พร้อมแล้วค่ะอาจารย์
รูด 9
รูด 9
วิ่ง 9 กับ 6 บน เด่น 9 รอง 6
วิ่ง 9 กับ 6 เน้นที่เลข 9 จับคู่
คู่ 496
496
498
498
492
492
495
495
อันนี้สี่ตัวเอาไปชุดหนึ่ง สี่ตัวเอาไป 2496
2496
แล้วทีนี้จะแยกสองตัว 95
95
96
96
92 98
92 98
62
62
68
68
268 แล้วก็ 92 62 ไปแล้ว 68 แล้วก็ 64
64
66 กันตัวเบิ้ล 6
66
กันเลขเบิ้ล
95 96 92 98 62 68 64 66 เน้นชุดใดคะอาจารย์
ผมเน้น 98 กับ 92
98 92 เลขสามตัวเน้นชุดใด 496 498 492 495
เน้น 495 กับ 498 492 สามหางเนาะ ผมเน้นไป เลขที่สามตัว
สรุปแนวทางของอาจารย์ไม่ออกนาม ตำลาวงวดวันที่ 15 ตุลาคม 2568 วิ่งรูด 9 กับ 6 สามารถวิ่งได้บนล่าง จับคู่ให้เลขสี่ตัว 2496 เลขสามตัว 496 498 492 495 เลขสองตัว 95 96 92 98 62 68 64 66 เน้นที่ 92 กับ 98 เลขสามตัวเน้นที่ 498 492 495 เป็นแนวทางตำลาวของอาจารย์ไม่ออกนาม อ้าว ขอบคุณอาจารย์หลาย ๆ ที่ให้แนวทางนะคะ วันนี้ให้เอฟซีโชคดีแนวทางของอาจารย์นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ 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 สวัสดีครับ เอฟซีของฝากทุกคนด้วยครับ ครับ ครับ ขอบคุณครับ
จากได้ยินเสียงสัมภาษณ์ระหว่างพรนภา แม่นนทิยา แล้วก็อาจารย์คนไม่ออกนามเนาะค่ะ พรนภาสิสรุปให้ฟังเนาะค่ะ รอบโค้งสุดท้ายของอาจารย์คนไม่ออกนาม งวดวันที่ อันนี้เดี๋ยวพรนภาสิสรุปเป็นของรัฐบาลไทยงวดวันที่ 16 ตุลาคม 68 ก่อนนะคะ เพิ่นบอกว่าวิ่ง 5 กับ 6 เพิ่นว่าเด่น 5 เนาะค่ะ เพิ่นสิให้มาเป็น 52 56 57 62 67 68 แต่ที่แน่ๆ เพิ่นให้เน้นๆ เนาะค่ะ เน้น 52 กับ 56 57 แล้วก็ให้กัน 62 67 68 เนาะค่ะ และในส่วนของลาวงวดวันที่ 15 ตุลาคม 68 เพิ่นให้มารูด 9 วิ่ง 9 กับ 6 เด่น 9 เนาะค่ะ เลขสามโตกะสิมีสี่ชุดเนาะค่ะ ก็จะเป็น 496 498 492 495 เลขสี่โตจะมีชุดเดียวเด้อค่ะ จะเป็น 2496 ส่วนเลขสองโตก็จะมีแปดคู่เนาะค่ะ จะเป็น 95 96 92 98 62 68 64 66 ก็คือเพิ่นบอกว่าให้เน้น 498 492 495 แล้วก็เน้นเป็น 92 98 และก็กันไว้เนาะค่ะ กันเลขเบิ้ลก็คือกัน 66 เนาะค่ะ ทั้งเบิดนี้ก็จะเป็นแค่แนวทางของอาจารย์คนไม่ออกนามโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ ก็มาแบ่งปัน FC ทุกคนนะคะ เป็นแค่แนวทางให้หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไทย แล้วก็จะเป็นซื้อลาวนะคะ พรนภาเองก็บ่ฮู้ดอกเด้อค่ะว่าเลขทั้งเบิดนี้ที่เพิ่นให้มาว่ามันสิเข้าหรือสิหลุด พรนภาก็บ่รู้ ก็แค่เป็นแนวทางที่มาแบ่งปัน FC เท่านั้นนะคะ พรนภาเองก็ขอให้ FC ทุกคนโชคดี ร่ำๆ รวยๆ เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ